สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ไม่เจอกันนาน่มากทักทายแฟนๆชาวจีนหน่อยค่ะ
ค่ะ大家好
大家好
วันนี้ในที่สุดคู่จิ้นในตำนานคู่นี้ก็กลับมาคู่กันอีกแล้วค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยเป็นปีแล้วค่ะ
เออเป็นปีแล้วจริงๆเนาะ
ไม่คิดถึงกันไหมคะไม่เจอกันนานขนาดนี้
แต่เราก็มีทักทายกันตลอดค่ะ
ใช่
เออ
เราก็มีทักทายเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยอ้วนขึ้นนะเราก็ส่งไปแบบ
อืม
ทอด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 
โอ้แล้วเป็นไงคิดถึงฝั่งออมเขาไหมคะ
คิดถึงค่ะ
อ่า
จะนัดไปกินข้าวไม่ว่างตลอดเลยคิวเต็มคิว้เต็ม
โอ สวยไงเราสวย
มาเราทำงานแหมถ่ายละครแหม
<laughs> เออ แล้วจะมีการทำงานร่วมกันอีกไหมคะคู่นี้
ต้องรอดูต้องรอดูเราอย่าเพิ่งเผยเราอย่าเพิ่งเผยโปรเจกต์เราอย่าเพิ่งเผย
เออ เออ อุบไปก่อนใช่ไหม
ค่ะแต่แน่นอนถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะร่วมงานกันอยู่
เออ
ค่ะ
แล้วค่ะ
เราก็มีหลายคู่เยอะอย่างนี้แฟนคลับก็เลยตีกัน
ตีนาไงฮอต ตีนาไงฮอต ก็ทราบค่ะ <laughs> คือเราก็คุยกันเนาะ
เออ
คุย
เออ
เราคุยกันว่า
กัน
ค่ะ
แบบอุ้ยมันเป็นอย่างนี้คือเราก็รู้กันทั้ง
เออ
tina ทั้งไมค์ก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะเออ
ทุกคนก็มองเป็นแบบว่าเรื่องที่แบบ ทำไงดีนะให้แบบเขาเข้าใจอะไรอย่างงี้มากกว่า
ค่ะ เออเราถึงขั้นแบบว่าโพสต์ในเวยป๋อเลย ทำไมคะมันแบบว่าอดรนทนไม่ไหวแล้วถึงขั้นต้องแบบ
มีโพสต์ เปล่าหรอกเราก็อยากทำความเข้าใจอย่างตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรากลัวเขาจะน้อยใจเดี๋ยวหาว่าเราแบบ ignore
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้ไงคะแล้วก็อยากจะแสดงความ
เอออืม
support หรือว่า take care แฟนๆเขาค่ะ
ค่ะอืม อยากจะฝากไปถึงในคนที่แบบแฟนๆที่เขารักเราแต่เขาบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจไงคะฝากไปถึงเขาหน่อยได้ไหมคะ
ก็ยังไงอะคะคืออยากให้แฟนๆเข้าใจเนาะบางทีแบบว่าเออรักเราเราก็รักแฟนๆก็ต้องขอบคุณที่เขาสนับสนุนเราแต่ว่า
เออ
คือบางสิ่งบางเรื่องก็อยากไม่อยากให้ใช้อารมณ์กัน <laughs> ไม่อยากให้ใช้อารมณ์กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทำความเข้าใจกับพวกเราด้วยในฐานะที่พวกเราเป็นแบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
เออ พี่ติ๊นามีอะไรจะฝาก
ค่ะ ก็คงเหมือนออมอะค่ะ ก็ยังไงก็ อยากให้แฟนๆทุกคนรักกันนะคะ แล้วก็ขอให้ สนับสนุนผลงานของพวกเราสองคนต่อต่อไปนะคะ
คราวนี้ขอบคุณพี่ติ๊นามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ